ที่วัดป่ากุศลจิตจิตโตหรือวัดบ้านโนนทันอำเภอเมืองอุดรธานีนายปรีชาและนางสันราชัยรัตน์นำพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตั้งต้นกฐินเป็นเงินจำนวน ห้าแสน บาท โอกาสนี้ได้รับเมตตาจากพระราชวชิรธรรมาจารย์เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดเมตตาเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งปัจจัยการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัด สำหรับวัดบ้านโนนทันมาจากชื่อหมู่บ้านโนนทันสร้างขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และได้ถูกทิ้งระเบิดใส่เพื่อทำลายฐานปฏิบัติการของทหารไทยคือมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จนทำให้อุโบสถพังเสียหายต้องกลายเป็นวัดร้าง หลังสงครามสงบลงจึงมีชาวบ้านเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ต่อมาครูบาอาจารย์ต่างๆในอดีตทราบข่าวก็ได้มาช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นมาใหม่แต่ยังขาดแคลนปัจจัยจำนวนมาก วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านพระครูวินัยทรสุวัชชัยอา อาจารย์อุ้ยนะครับเจ้าคณะตำบลหมากแข้งเขตสองธรรมยุทธวัดบ้านจิกได้เข้ามาดูแลและบูรณะวัดบ้านโนนทันเพื่อจะยกฐานะจากวัดร้างให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีจึงเป็นที่มาของกฐินสามัคคีในครั้งนี้ครับ ยอดที่ได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ อ่ะยอดที่ได้ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับท่านผู้ชมครับเป็นยอดรวมนะครับที่ได้มีการจัดงานทอดกฐินในครั้งนี้นะครับที่วัดบ้านโนนทันจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสำหรับผู้ ใจบุญ ที่ร่วมในงานกฐินครั้งนี้ครับ